ไปที่ไชยวานครับ มีเรื่องฮือฮาเกิดขึ้นเมื่อมีการตรวจปัสสาวะนายอำเภอแล้วก็ผู้กำกับ ที่โรงเรียนบ้านคำม่วงหมู่ 3ตำบลโพนสูงอำเภอไชยวานตำรวจสภ.ไชยวานจัดโครงการชุมชนบำบัดยาเสพติดอย่างยั่งยืน ในเขตพื้นที่การแพร่ระบาดของยาเสพติด มีการลงนาม MOU กับผู้นำชุมชนทุกหมู่บ้านในเขตพื้นที่ตำบลโพนสูง เพื่อป้องกันยาเสพติด เป้าหมายคนค้าจับติดคุก ยึดทรัพย์ คนเสพนำตัวไปบำบัดระยะโครงการ 90 วันครับ โอกาสเดียวกันเพื่อเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับชาวบ้านตำรวจสภ.ไชยวานได้เชิญตัวนายอำเภอถึงที่นั่งงานนี้นะครับ ก็ทำเอานายอำเภอถึงกับหน้างงเลยทีเดียวก็ว่าได้ ก่อนที่แพทย์จากโรงรพสตห้วยยางมีการเชิญตัวนายสุกิจจากิจรักษานายอำเภอไชยวานรวมทั้งพันตำรวจเอกรัฐพลชัยเพ็ญสงครามผู้กำกับสภ.ไชยวานนายทวีศักดิ์เล้าเจริญชัยนายกเทศมนตรีตำบลโพนสูงกำนันผู้ใหญ่บ้านมาทำการตรวจปัสสาวะ ซึ่งผลตรวจปรากฏว่า ทุกคนไม่มีใครมีปัสสาวะสีม่วงนะครับถ้ามีสีม่วงแย่เลยนะครับคราวนี้ โดยตัวท่านนายอำเภอได้แซวว่าฉี่สีม่วงไม่มีแน่ แต่ตรวจแอลกอฮอล์อาจจะเจอครับทำเอาชาวบ้านที่มาร่วมงานเฮลั่นกันไปทั้งงาน ถือเป็นสีสันที่น่ารักของการเปิดโครงการนี้ สำหรับสภ.ไชยวานเริ่มต้นมาตั้งแต่ 10 มิถุนายนที่ผ่านมาพื้นที่เป้าหมายผู้ค้ายาเสพติดที่ขึ้นบัญชีไว้มี 43 รายกำจัดไปแล้ว 2 ราย ส่วนผู้ป่วยจิตเวชจากการใช้ยาเสพติดต้องรับการบำบัด 300 ราย ซึ่งในอนาคตไชยวานจะต้องลดลงและปลอดยาเสพติดเพื่อลูกหลานอย่างแน่นอนผู้กำกับไชยวานกล่าวในที่สุดครับ
การตรวจวันนี้ขออนุญาตโชว์นะคะในแผ่น
ก็มีชุดปราบปรามอีกหนึ่งชุดเข้ามาปฏิบัติการ เพื่อ คนค้าต้องได้รับการกำจัด คนเสพก็คือเอาคนเสพมาเข้ารับการบำบัด เพื่อค้นหาคนเสพแบบเอ็กซเรย์ 100%อย่างของสถานีตำรวจภูธรไชยวานเนี่ยได้ปปสกำหนดว่าหมู่บ้านบ้านคำม่วงหมู่ที่ 3ตำบลโพนสูง เป็นหมู่บ้านการแพร่ระบาดของยาเสพติด ซึ่งเราได้มาดำเนินการตั้งแต่วันที่ 10 มิถุนายน แต่วันนี้เราถือโอกาสว่า ทุกส่วนราชการมีความพร้อมก็เลยเอาวันที่ 14นี่เป็นวันเปิดโครงการเพื่อประกาศสงครามกับยาเสพติด แล้วเราดำเนินการมาแล้วนี่มีการตรวจยึด ยาเสพติด มีการจับกุมแล้ว เมื่อวานนี่หนึ่งรายได้ยาบ้าของกลางเนี่ย800 เม็ด แล้วก็ ยึดทรัพย์หลายรายการเมื่อวานกับผู้ค้านะครับ